ต้นไม้กำลังโตโตโต
พีท แม่ว่าไม่ได้ยินเสียงน้ำหยด อาบน้ำเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ ไปปิดน้ำสิลูก รักโลกจะรักโลก
อีก1 นาทีครับแม่ อ้ายเย็นสบายจังเลย
พีท แม่ว่าไม่ได้ยินเสียงพัดลม เปิดแอร์อยู่ไม่ใช่เหรอ ปิดพัดลมสิลูก รักโลกจะรักโลก
ครับผมอีก1 นาทีครับแม่ เปิดไฟซะหน่อยถนอมสายตาเด็กเทพอย่างเรา
พีท แม่ว่าไม่ได้ยินเสียงเปิดไฟ อาทิตย์ส่องก้นอยู่ไม่ใช่เหรอ ไปปิดไฟสิลูก รักโลกจะรักโลก
อีก1 นาทีครับแม่ Uh-oh.
พีทไปกินไก่งวงกันดีกว่าลูก
อีก1 นาทีครับแม่